ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่บ้านฝรั่งครับ หรือบ้านน้องลักกี้พี่โดโด้ครับวันนี้ยามเย็นครับวันนี้ฝนตกนะครับบรรยากาศ ฝนตกนะครับก็เลยถ่ายมาเป็นคลิปนะครับให้แม่ๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็น้องแฮปปี้นะครับตอนนี้เราก็โยนอาหารโยนหญ้าให้กับน้องเสร็จแล้ว นะครับตอนนี้ก็มีผลไม้ให้กินเนาะ แต่กองให้กินเลยวันนี้ ก็มานี่ด้วยนะครับ นี่ สาวน้อยของเราดูกองมันนึงทึนทึกเลย หญ้านะครับก็จะมี หญ้ามัดนะครับอ้อยนะครับ ต้นหญ้าเนเปียต้นสับปะรดนะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นพี่โดโด้นะครับถึงตกมันเราก็จะไม่ให้น้องแบบอด นะครับให้น้องกินเต็มที่ครับตกไม่ตกก็ไม่เป็นไร นะครับให้กินเต็มที่ทุกวันนะครับผม ดูนะครับ อันนี้เคลียร์แล้วนี่เคลียร์ทำไมนี่ หืม เห็นเขาเคลียร์แบบนี้เนี่ยไม่ไม่บางคนก็เห็นว่าโอ้โห ทำไมโยนเยอะจังกินหมดไหมเนี่ยนะครับผลตอบก็คือไม่เหลือนะครับ ตรงนี้นี่ไม่เหลือนะครับกินจนหมดนะครับตั้งแต่เช้าจะได้เก็บแต่มูลก็พอ นะครับดูพี่โดของเราอาหารสมบูรณ์มากครับผม วันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือแม่เดือนของเรา คุณแม่สวนสารพัดนึกนะครับที่มอบ หญ้าให้กับเด็กๆนะครับสองร้อยห้าสิบมัดทุกอาทิตย์นะครับกราบขอบพระคุณแม่เดือนด้วยนะครับนี่ อันนี้ให้กินวันนี้มีผลไม้ให้กินด้วย นะครับ กินไปแล้วครับ นี่ ไปดูตอมตะกะของเรา เมื่อกี้เห็นหอบเต็มเลย โอ้โหดู กองมันถึงทึกเลยครับ ทั้งหญ้าทั้งอ้อย โอ้โหหญ้ามัดด้วย อร่อยไหมโพทองอร่อยไหมครับ ครับกันเร็วอร่อยไหม ครับ ครับเสียง ครับไม่ได้แล้วกินอยู่ ช่วงนี้โอ้กินทั้งอ้อยกินทั้งหญ้าผสมกันครับ ขอบคุณครับก่อนครับดีๆ ครับสวย ครับ โพทอง ครับกันลูก ครับเร็ว ครับขอบคุณครับนี่ อ่ากินไปกินไปไม่กวนละ ครับขอบคุณอีกทีครับคุณแม่ครับขอบคุณครับนี่ งาใหญ่งายาวมากงาใหญ่นะครับงาใหญ่มากพี่โพทองเรา กินเต็มที่เลยครับ ทั้งอ้อยทั้งหญ้านะครับผม ก็อย่าลืมนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้งานติดต่องานได้ที่บ้านน้องฝรั่งได้นะครับ ที่พอทองของเราพร้อมแห่นะครับผม ทุกแสงสีเสียงไม่กลัวนะครับพร้อมแห่ทุกท่านทุกคนผ่านงาน เรียบร้อยนะครับฝากทุกท่านทุกคนด้วยนะครับนี่ ดูท่ากินซะก่อน อร่อยบอ ดูงานะครับงาเปิดมากนะครับอันนี้เขาเรียกว่างาเปิดนะครับ งาจะไม่ติดมือนะครับเขาเรียกว่างาเปิดดูครับโชว์เลย ถ้าผมยาวอีกครึ่งหนึ่งนะครับก่อน ครับครับเรียกพี่โพนี่ บอกง่ายยังเลยพี่โพนี่โชว์ความหล่อนะครับ โอ้ยโชว์ความหล่อ นี่ก็จะกิน ค่อยๆกินนะครับพี่โดจะมีมารยาทนิดนึง ค่อยๆกิน นะครับ ดูครับค่อยๆกินนะครับจะมีมารยาทมาก พี่ชายของเราเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงเลย ส่วนอันนี้ครับ ทั้งกินทั้งเวียงดูครับสังเกตดูกองกองของเขาจะมีมารยาทมากนะครับ ดูครับนี่ คนอื่นเขาจะเป็นกองเป็นกอง แต่พอมาเจอของตัวเองซะหมดเลย อุ้ย อะไรเนี่ย ดูครับ จะไม่ให้อ้วนได้ไงครับเพราะมีแม่ๆของเราเลี้ยงดีนั่นเอง ครับวันนี้ก็มาชมคลิปน่ารักน่ารักนะครับว่า ก่อนนอนบ้านเรากินอาหารกินหญ้าเยอะขนาดไหน ดูครับผม แล้วมาสังเกตนะครับว่าตอนเช้านี่จะเหลือไหมไม่เหลือนะครับ กินหมด ครับยิ่งพี่โพทองเราดูเหน็บงาแล้วครับดู กลัวไม่ทันเพื่อนเหน็บงากินเลย อันนี้ก็ ยืนหลับตากินชิวๆนะครับผม อร่อยมาก ช่วงนี้มันพายุฝนนะครับแม่ๆพายุฝน นะครับ ก็ฝนติดต่อกันหลายวันเลยนะครับ ดูท้อง <laughs> ท้องกลางแล้วหนุ่มน้อยของเรา ถ้าสมมุติว่าฝนแบบนี้นะครับไม่สาดนะครับผมไม่เปียก ดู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 ลื้อ ลื้อหาอะไรหญิงเอ้ย หืม ดูดูลื้อครับลื้อ รู้ลื้อหาอะไร ดมอยู่นั่นแหละ หาอ้อยโอ้ยชอบจริงๆนะอ้อยเนี่ย อ้อยชอบมากครับ ขาดไม่ได้ต้องซื้อประจำ นี่ดูฟังเสียงหนูก่อนแม่แม่ขาฟังเสียงหนูก่อน ช่วงนี้จะตัวใครตัวมันนะครับเงียบมากนะครับไม่หยอกไม่ล้อกันเลย โดยเฉพาะหนุ่มน้อยของเรานี่ซัดอย่างเดียว อ่าฟองเดียวกินเป็นมารยาทมากนะครับผม อืม โดนโดนยาคุณหมอหรือเปล่าถึงกินมารยาทดีเนี่ย อันนี้อันนี้จะเอาหลังขึ้นหลังเดี๋ยวจะเอาขึ้นหลังนะครับดีดีดี เดี๋ยวดู เยอะๆเนี่ยไม่ใช่แล้วขึ้นหลัง เออ นั่น อู้ นี่คำใหญ่เหมือนกัน ลักกี้นี่จะกินแกล้มนะครับ กินอ้อยด้วยปั๊บกินหญ้าปั๊บกินอ้อยปั๊บกินหญ้าปั๊บ เนอะจะฉลาดไปหน่อย นะครับ ไม่เหมือนพี่ๆนะครับพี่ๆกับน้องๆเชือกอื่นๆก็จะกิน เป็นนี่อ่าหญ้ามัดก่อนนะครับเนาะพี่โพทองพี่โด แล้วน้องแฮปปี้กินเป็นหญ้ามัดก่อน ครับ ส่วนยิงกี้ของเรานี่ กินหญ้าคำ กินอ้อยคำเร็วครับ ดู <laughs> ดูครับว่าผมพูดเล่นนะครับกินอ้อยคำกินหญ้าคำ พอกินพอกินอ้อยเสร็จแล้วก็จะมาเอาหญ้าคำหนึ่ง นี่ <laughs> ไม่แม่อย่าว่าผมพูดได้นะครับมันจริงครับดู เมื่อกี้กินอ้อยคำแล้วกินหญ้าคำ กินหญ้าคำแล้วก็มากินอ้อยคำ ดู นี่จริงๆครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเรา มาให้ชมนะครับวันนี้เกี่ยวกับ น้องช้างนะครับ ดูครับเอาอ้อยอีกแล้วครับได้อ้อยอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับได้อ้อย โอ้หักอ้อยปั๊บกินปั๊บ <laughs> โอ้ฉลาดนะครับกิกี้เราเนี่ย นะครับวันนี้ก็มาโยนหญ้านะครับแล้วก็มาถ่าย ให้ชมก่อนนอนนะครับยังไงก็นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับแวะเข้ามาทักทายคอมเมนต์ ได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช้างตกงานทั้งสี่เชือกของบ้านฝรั่งของเราด้วยนะครับแม่ๆครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงดึกก่อนนอนนะครับประมาณก่อนสามทุ่ม นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องลักกี้พี่โดโด้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามที่ น้องลักกี้แฟนเพจ นะครับน้องลักกี้สาวน้อยแสนซนแฟนเพจด้วยนะครับผม นี่นะครับวันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับยังไงก็มาบอกทุกท่านฝันดีขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคิดสิ่งใดขอมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ นะครับอ่ะวันนี้ให้กี่กี่บนสูง กี่บนสูงบายบายใส่หัวเลย ใส่หัวก่อนใส่หัวก่อนยกหัวบนสูงใส่หัวก่อนเลยใส่หัวก่อนบายบายอ่า พบกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ